คลิปนี้ครับ พาดู Camry Altis ที่เข้าใหม่ และโซนพร้อมใช้ตรงนี้ ใครรอ 2.5G ให้ดู 3 คันนะครับปี 19 ทั้ง 3 คัน ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 13,200 ครับ และมีนะ 2.5 Hybrid Premium จอดอยู่ 2 คัน มีสีบรอนซ์มีสีขาว ไม่ 60,000 ไม่ 80,000 รวมถึง Altis ที่กำลังจะเข้าใหม่ 1.8 Hybrid Mid ครับ แล้วก็โฉมยอดนิยม Minor Change นะครับ ปีประมาณ 19 น้ำไม้70,000 ไม้แสนต้น ผ่อน 6,000 กว่าบาท ใครสนใจ Altis Camry Accord นะ มีคันหนึ่ง300,000 กว่าบาท ใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจ Camry ครับ Accord ครับ รวมถึง Altis ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ครับ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพาพี่ๆมาแวะโฉบแวะชมนะครับ ที่ฝ่ายเข้าใหม่นะฝ่าย service นะครับ ก็รอปรับสภาพรถอะไรแบบนี้นะครับ เมื่อวานมี Camry เข้ามาใหม่หลายคันเลยนะ ใครรอไฮบริดพรีเมียมท็อปสุดนะครับ ไมล์60,000มี ไมล์80,000ผมมีนะครับ เดี๋ยวพาดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูอัลติสด้วยนะครับไม่ต้องน้อยใจนะ ใครสนใจอัลติสนะครับ เดี๋ยวจะพาดูมีอัลติสราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาทนะครับ ไมล์แบบแสนต้น ไมล์70,000อะไรแบบนี้ก็มีนะรวมถึงมีไฮบริดครับนะแจ้งข่าวสารก่อน เดี๋ยวเราจะมีนะ 1.8 ไฮบริดมิดนะปีประมาณ 20 นะครับ ไมล์102,000อะไรแบบเนี้ยนะ ไมล์ไม่เยอะนะครับ รถปี 20 เป็นตัวมิดนะ มันก็จะเป็นสีขาวมุกแบบเนี้ย มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนให้ครบหมดแล้วกำลังเข้าใหม่วันนี้เลยนะ ณ วันที่ผมถ่ายอะยังไม่เข้านะ ผมถ่ายเนี่ย7 โมงนะผมถ่ายเนี่ย7 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวรถจะเข้ามาประมาณช่วงบ่ายนะครับ ประมาณ 559 ผ่อนก็ 9,200นะครับ ใครรอไฮบริดมิดนะครับ ปี 20 ไมล์102,000 สีขาวมุก เบาะดำ เบาะไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าแล้ว รอเลยนะครับ มีกล้องถอยจอทัชสกรีนให้ครบครับ แต่เดี๋ยววันนี้นะ ก่อนที่จะไปดูคันอื่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอัลติสโซนพร้อมใช้ด้วยนะครับ ขอดูโซนนี้ก่อนนะครับ คันนี้ไม่ดูไม่ได้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ รถยังไม่ล้างครับ Camry 2.5 Hybrid Premium ครับ ตัวท็อปสุดเลย ป้ายแดงคันนี้มันออกมาประมาณ1.8 ล้านนะ 1799 อ่ะนะครับ ตีไป1.8 ล้านเอาขาดนิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ราคาแค่ 919 ครับ ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง 50% แต่เลขไมล์แค่ 60,000ใครอยากได้ Camry ตัวท็อปครับ เครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์ครับ รถผู้บริหารหมดสัญญาเช่า ผมเช็คก่อนที่จะถ่ายแล้ว กระจกเดิมรอบคัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรอบคัน เบาะแน่น ๆ ตึง ๆ เครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์ครับ ตัวท็อปสุดนะครับ1.8 ล้านเหลือ 919,000 ผ่อนอยู่ 15,000 กว่าๆครับ คุณได้ Camry ตัวท็อปปี 19 นี่ทะเบียนนี้เลยนะ 7529 ครับ โลโก้ตัวท็อปหุ้มเรซิน สันเลี่ยมโคมฝาสวยๆ ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับตรงนี้กระจกเดิมแท้รอบคันนะครับเป็นรถผู้บริหารครับมือเดียวประวัติศูนย์แล้วคุณดูนะเดี๋ยวผมวนให้ดูรอบคันก่อนนะครับไม่มีรอยลักยิ้มนะครับสภาพดีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคันนี้เช็คกระจัดซื้อแล้วเขาตีว่า A นะครับเข้ามาเกรด A เลยนะรถสวยน่าใช้ครับใครอยากได้ Camry ตัวท็อปนะจัดคันนี้ได้เลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 15,000 กว่าๆครับได้ Camry ได้สีบลอนด์ครับรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่ามี blind spot แล้วตัวท็อปเนาะมันก็จะมีแอร์เป่าลมหลังนะคุณดูเบาะดิเบาะแน่นมากตึงมากนะ เบาะแน่นมากตึงมากนะคันนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้คู่หน้านะครับมี Adaptive Cruise นะตัวท็อปนะครับมันจะมีฟังก์ชันที่มี มากกว่าตัวที่มันไม่ใช่ตัวท็อปอะหลักๆเลยนะ 4-5 จุดเดี๋ยวผมบอกกันนะหนึ่งเลยนะครับจะได้เป็นนี่มี Adaptive Cruise นะครับก็คือวิ่งตามคันหน้านะครับความเร็วมันผันแปรตามคันหน้านะมันเป็นเนี่ยตรงนี้มันมี LDAR นะครับเนี่ยเป็นเรดาร์นะครับตรงนี้เนาะ Adaptive Cruise มีนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีแจ้งเตือนชนหน้ามีแจ้งเตือนออกนอกเลนตรงนี้จะมีให้ในแค่ในตัวพรีเมียมนะลำโพงครับเป็น JBL นี่คุณดูลำโพงเขานะคุณดูลำโพงเขานะ นี่ลำโพงเป็น JBL เรียบร้อยนะมีเนี่ยลำโพงมัน10ตัวนะครับผมนั่งหลังนะแล้วผมเปิดเพลงนะมันเหมือนแบบมีเหมือนซับวูฟเฟอร์ซ้ายขวานะเสียงดีนะครับเสียงดีเนี่ยลำโพงข้างหน้าก็ JBL ลำโพงมี10ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่ะ2แล้วเนาะนะครับตรงนี้แอร์เป่าลมหลัง นะครับเวลาเราร้อนๆนอกประเทศไทยนะครับตรงนี้เป่าลมหลังด้านคู่หน้าได้นะครับเป่าลมหลังคู่หน้าได้นะมันทำให้เรารถมันเย็นขึ้นนะครับแล้วก็หลังเราไม่เปียกอ่ะเวลาเข้ามานั่งร้อนๆนะเป็นเบาะระบายอากาศด้วยนะครับตรงนี้ก็มีให้และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับตัวท็อปครับตรงนี้ไม่พูดไม่ได้นะ รุ่นอื่นนะครับรุ่นย่อยอื่นไม่มีนะอันนี้มีแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับคุณดูเบาะเขานะแน่นๆตึงๆสภาพโคตรดีอ่ะเนี่ย ตึงมากนะคันนี้ใหม่มากนะ919นะครับนี่คุณดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นจอทัชสกรีนนะนี่มันเอนได้อะนะครับมันเอนได้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมทำอันนี้ให้คุณดูนะปกตินะครับในเรื่องของเบาะเนาะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ แต่ถ้าเราเอนหลังล่ะ เนี่ยมันนั่งสบายขึ้นเยอะนะมันเอนได้เยอะนะครับคุณดูนะเนี่ยมันเอนองศาได้ผมว่าประมาณ 6-7 องศาเลยอะนะครับเนี่ยเอาตั้งชันขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไงนะครับตัวท็อปครับแล้วตรงนี้เราสามารถปรับม่านหลังได้กดตรงนี้ปิดม่านหลัง นะกดอีกทีนึงอ่ะนี่เป็นไงเปิดปิดได้ตรงนี้ควบคุมนะครับหน้าจอกลางได้ปรับอุณหภูมิได้นะครับให้มันแรงตรงนี้ไม่เกี่ยวกับแอร์ข้างหน้านะกดตรงนี้มันเชื่อมกับตรงนี้ มันเชื่อมกับตรงนี้นะครับปรับแรงแอร์เบาแรงได้หมดอะนะครับมีที่วางแก้วน้ำไม่ครบครับตัวท็อปนะเพิ่มเข้ามาที่ผมบอกเนาะลำโพง JBL นะครับแล้วก็มี ในส่วนของแอร์เป่าลมหลัง Adaptive Cruise ครับ แล้วตัว control ตรงนี้เจ๋งที่สุดนะครับ ตัวท็อปนะ ป้ายแดง1.8 ล้านครับ ตอนนี้ 919,000 นะสภาพกริปเกรด A นะครับ ทุกคันนะครับ ย้ำนะทุกคันนะ ตรวจรถให้ครับ 215 จุดโดยชิคนะครับ ตรวจรถเสร็จออกใบ cer ใบประเมินว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะใครสนใจ Camry ครับ ตัวท็อปสุดคันนี้ เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะครับ ไม่ผิดหวังพี่ๆแน่นอนนะครับรถสวยน่าใช้ครับ ปี 19 แต่ไมล์แค่ 60,000 ย้ำนะ ปี 19 ไมล์แค่ 60,000 ครับ รถสวยสภาพดีเข้ามาใหม่สภาพกริบๆแบบนี้ มาดูคันต่อไป คันต่อไปขอดูเป็นคันนี้ครับ Altis ครับ 1.8 Hybrid Entry ตัวเริ่มต้นนะ แต่สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ เบาะดำคอนโซลดำเรียบร้อย ปี 20 ปลายปีจด 21 ครับ ไมล์130,000คันนี้ 549,000 549 ได้สีขาวมุกทะเบียน 6691 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 ตลอดสัญญา คุณได้ไฮบริดคุณได้สีขาวนะ ราคาดีด้วย ป้ายแดงออกมา 900,000 กว่า ตอนนี้ 5 5 กว่า 549 นะครับเป็น 20 ปลายปีจด 21 แบตเตอรี่ warranty เหลืออีก 6 ปีนะครับ 6 ปีเต็มๆ แน่น ๆ นะครับ ติดอะไรขึ้นมาคุณไปเข้าศูนย์นะครับ ดูเคลมเรื่องแบตได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ การประหยัดน้ำมันครับ ได้ 23 กิโลเมตรต่อลิตร คุณได้เก๋งกลางนะ ที่ประหยัดน้ำมันแบบนี้นะ เอาไปใช้งานต่อยาวๆครับ คุ้มๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจทักมาได้เลยนะ 0659513374 ครับ Line @pek152 ครับ แล้วก็ตามที่บอกไปอ่ะเดี๋ยวจะมีตัว Mid ครับ ตัว Mid ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะ จะมีเบาะปรับไฟฟ้าครับ เบาะหลังพับได้ แล้วก็มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีน เพิ่มมาประมาณนี้4ฟังก์ชัน จะเข้ามาวันนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่าอ่ะเผื่อใครสนใจตัว Mid ขึ้นรูปตรงนี้ ราคา 559,000 ไมล์ 102,000 3,000 ประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจนะครับ ไมล์ไม่ข้าม100,000แล้วกันนะผ่อนอยู่ 9,200นะแต่ปีมันก็ประมาณ 20 นั่นแหละนะครับ ใครสนใจทักมาได้ ผมการันตีนะว่าตัว Mid เนี่ยมาไวไปไว ลูกค้าหาเยอะนะครับไฮบริด Mid เนี่ย และได้สีขาวมุกครับ ได้รถเกรด A นะ เดี๋ยวตรวจสอบประวัติเนาะเช็คให้หมดนะครับ คันนี้กันบ้างตอง 4 แล้วก็ 1 ครับ 2.5 สปอร์ต นะคันนี้ Camry 2.5 Sport ครับ แต่เขาเปลี่ยนล้อกับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบตัวพรีเมียมให้นะนี่คุณดูล้อนะเขาเอาล้อตัวพรีเมียมมาให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าแบบตัวพรีเมียมป้ายแดง 1,475,000นะตอนนี้ครับ 939นะผ่อนอยู่ประมาณ 16,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 16,000ครับ ได้สีขาวมุก ไมล์90,000 โลนะตัวสปอร์ตครับ เครื่อง 2,500 ปี 22 ใครสนใจทักมาได้เลย คันนี้ล่ะ 9318 9318 9318 เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงตัวนี้เป็นไฮบริด แต่เป็นไฮบริดที่เป็นแค่ 2.5 ครับ ไม่ใช่พรีเมียม ราคาอยู่849,000 ไมล์120,000คันนี้เอานะครับ ปี 20 นะครับ ไมล์120,000 849,000 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 นะครับ สีขาวมุกครับเผื่อใครสนใจนะครับไฮบริดสีขาวมุก ไมล์120,000นะครับอ่ะทักมานะคันนี้นะไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆครับ มาคันต่อไป Accord ราคาประหยัดนะครับ Accord ราคา 300,000 89,000 ทะเบียนสวยจำง่ายด้วย 417 นะทะเบียน 417 ครับ ไมล์แค่100,000นะ เป็นตัว 2.0 ครับ ตัว EL นะ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้ครบแล้ว เบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen นะครับ ไมล์แค่100,000นะ ปี 13.14 ครับ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนออกมาสัก 6,900 ตลอดสัญญา ขอเครดิตดีนะ ผ่อน 6,900 แต่ผมแนะนำซื้อสดไปเลย 389 นะครับ คุณได้ Accord รถหรูระดับผู้บริหารไม่เคยติดแก๊สนะ ในเล่มลงไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครสนใจ Accord ราคาประหยัดครับ ทักมาขอดูรูปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคันนี้ไปใช้งานต่อไม่ผิดหวังครับผมว่ารถสวยนะ สภาพดีมากนะครับเผื่อใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย 0659513374 ครับ Line @pek152 คันนี้ครับ รถสวยหลุดจองมา ใครอยากได้ 2.5 ตัว G นะครับ ปี 19 คันนี้ไมล์แค่120,000ครับ ทะเบียน 3580 ครับ Camry 2.5 ตัว G ครับ ตัวท็อปสุดเบนซิน ป้ายแดงออกมา1.8 ล้านป้ายแดง1.8 ล้านนะ ตอนนี้ครับ 799 เองนะครับ ไมล์แค่120,000ตัว 2.5G เนี่ยมันน่าใช้กว่า 2.0 พอสมควรเลย เพราะอะไร 1 ครับ มันได้เกียร์ใหม่ เกียร์ใหม่คือเกียร์ 8 speed ครับ เวลามัน change เกียร์เปลี่ยนเกียร์เนี่ยมัน smooth ขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเครื่องมัน 2,500 ไง อัตราเร่งมันดีกว่า 2.0 2.0 เนี่ยได้ 160 ม้าใช่ไหมอันนี้ได้ 200 ม้านะครับ 200 นิดๆ 209 อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ มันได้แรงม้าที่เยอะขึ้น อัตราเร่งแรง เกียร์เปลี่ยนนะ มันเลย smooth ขึ้น ปรับใหม่เป็นเกียร์ 8 speed ครับ แล้วคุณดูล้อเขา ล้อมันสมส่วนกับตัวรถครับ ได้ล้อ 18 นิ้วนะ ถ้าเป็น 2.0 ได้ล้อ 10ล้อ 16 อันนี้ได้ล้อ 18 แล้วได้ยางหน้าแคบ Bridgestone นะเหมาะสมกับรุ่นเลยนะครับ มีซันรูฟให้แล้ว 2.5G มีซันรูฟให้นะครับ คันนี้ตัวท็อปเบนซิน ป้ายแดง 1,550,000 ครับ ตอนนี้ราคาแค่ 799 หายไปครึ่งหนึ่งนะ ราคาแค่ 799 ไมล์120,000ปี 19 ครับนะมี paddle shift ด้วย เหมาะกับใคร 2.5G เหมาะกับผู้บริหารที่เน้นขับเองบ่อยๆ เพราะขับสนุกครับ การเปลี่ยนเกียร์เราเปลี่ยนได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วเกียร์เป็น 8 speed ขับสนุกขับ smooth แนะนำมานะ สนใจทักมาครับ เดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ครับ สนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 นะครับ ติดต่อหาเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงเลย เบอร์นี้แล้วก็ไลน์นะครับ @pek152 ไลน์ ID นี้ผมก็ตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ มาดูคันต่อไปคันนี้จริงๆมาติดจองแล้ว แล้วก็ไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะครับ แต่ผมจะมีคล้ายๆกันกับคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานซืน เป็นปี 19 ปลายปีจด 20 ครับ ไมล์ 80,000 86,000นะครับ เป็น 2.5 ไฮบริดพรีเมียม สีขาวมุกครับนะสีขาวมุกตัวท็อปเหมือนกับสีบลอนด์ที่ผมให้ดูคันแรกอะ่ะ แต่มันเป็น 19 ปลายปีจด 20 แล้วไมล์มันแค่ 80,000 86,000นะครับ คันนั้นจะ 939 นะ 939 ก็ผ่อนอยู่ 15,000 กว่าๆนะผ่อน 15,000 กว่าๆนะครับมีคันหนึ่งนะครับมีคันหนึ่งใครสนใจทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งรูปนะครับให้ดูไม่สะดวกไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านทั่วไทยครับอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนผมมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านนะครับได้แคมรี่ตัวท็อปนะมีอีกหนึ่งคันนะสีขาวมุกครับตัวท็อปตอนเนี้ย เหลือสีดำ1คันแล้วก็สีบลอนด์เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็สีขาวมุกนั่นแหละที่เพิ่งเข้ามาและถ้าคุณอยากได้อัลติสสเปคประมาณนี้นะครับ 1.6 รุ่น G ครับ389 ตอนเนี้ยมันเข้ามา9คันนะครับติดจองไปแล้ว5คัน แค่ประมาณ 4-5 วันนะเข้ามา9ติดจองไป5นะครับตอนนี้ไม่น้อยสุดอะมี 72,000 คันหนึ่งคันนั้นจะ 409,000 ผ่อนอยู่ 6,900 ขอเครดิตดีนะสกอร์ A สกอร์ B คุณมีเครดิตผ่อน7ปีคุณได้ rate นี้นะครับแล้วก็สเปคที่ยอดฮิตเลยคือไมล์ประมาณแสนต้นเนี่ยผมมีไมล์110,000 120,000 130,000 150,000นะครับ rate นี้เนี่ย ไปแล้วประมาณ4คัน5คันนะ คันสุดท้ายที่ไมล์130,000อ่ะมีอยู่นะทะเบียน76อะไรสักอย่างนะสนใจคุณทักมาขอดูรูปขอดูรายละเอียดได้นะครับ389ผ่อนอยู่ 6,500 389เนี่ยมีแค่เหลือแค่2คันนะไมล์130,000กับ150,000แล้วก็379ผ่อนอยู่ 6,300มี2คันไมล์170,000นะครับ2คันแค่นี้นะครับ5คันสุดท้ายนะมีไมล์70,000 1คันไมล์130,000 1คันไมล์150,000 1คันไมล์170,000 2คันแค่นี้นะจาก9คันนะครับ เข้ามานะเหลือ5นะครับประมาณ5นะเข้ามา9เหลือ5นะครับสนใจทักมาได้นะมาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้เดี๋ยวขอดูสคบนิดนึงคันนี้899นะครับ899จะเป็นตัว 2.5 สปอร์ตนะครับปีประมาณ 21.22 ครับ899สเปคประมาณนี้ผมมีสีดำครับมีสีขาวมุกนะสีดำรู้สึกมีคันหนึ่งปี 21.22 ไมล์ประมาณ100,000เนาะ นะครับ101,000 119,000ประมาณเนี้ยนะครับคันนั้นก็879ครับผ่อนอยู่ 15,000 กว่า ส่วนคันนี้ครับ899นะไมล์ประมาณ120,000 130,000นะครับทะเบียน5208อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับคันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะผ่อนเบาๆนะประมาณ 15,000 กว่าๆประมาณเนี้ยนะครับแล้วคุณได้รถสวยน่าใช้แบบนี้นะเป็นตัวปีค่อนข้างจะใหม่นะ21.22 อะไรประมาณนี้นะครับแคมรี่มีเยอะครับนะแล้วก็ตัว Altis ก็มีเยอะ Accord ก็มีให้พี่ๆดูนะอันนี้ก็อีกหนึ่งคันอ่ะคันนี้ไม่แน่ใจไมล์เท่าไหร่น่าจะไมล์150,000หรือเปล่าคันนี้นะครับAltis แบบนี้มีเยอะนะครับแล้วก็เนี่ยไฮบริดแบบนี้ก็มีคันนี้579นะไมล์60,000 1.8 ไฮบริด smart สีบลอนด์นะครับ Altis ไฮบริดมีนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกแคมรี่อะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะเลยนะเนี่ยแคมรี่ คันนี้รถลูกค้าผมเองปี 21 ครับ รอมารับวันนี้นะคันนี้ลูกค้ามารับวันนี้นะครับ ใครสนใจทักมาได้เนี่ยสามคันเนี่ยคือลูกค้ามารับวันนี้ อันนี้ไฮบริดมิดนะครับ 579 ไมล์ประมาณ120,000ปี 20 ครับ ลูกค้ามารับวันนี้เหมือนกัน ใครอยากได้สเปคประมาณนี้ตัวมิดมีสีขาวนะ รอเลยนะ มีสีขาวนะครับ มาโฉบโซนนี้กันดีกว่านะครับ มาโฉบโซนนี้กันดีกว่า เดี๋ยวพาดูนะครับ รถมือ 2 โซนนี้ คันนี้ไมล์70,000 499 นะ 499 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500นะครับ ปี 19 นะ เบาะจะเป็นสีออกเบจตัดเทาดำนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ ปี 19.20 นะครับ สีขาวไมล์160,000ครับ 479 479 ผ่อน 8,100 นะคันนี้นะครับอัลติสคันนี้ 479 ผ่อน 8,100 คันนี้รถลูกค้าผมนะ น่าจะอนุมัติวันเนี้ยปี 20.21 นะ เดี๋ยวรอปล่อยแล้ว <coughs> มาดูแคมรี่อีกคันครับ เมื่อวันก่อนไม่ได้ถ่ายลงนะ เพิ่งเอามาจอดนะครับ คันนี้เป็น 2.5 ตัว G เหมือนกันที่บอกไปอ่ะ 2.5G นะ มันดีกว่า 2.0 ยังไง มันเหมาะกับใครนะ มันเหมาะกับผู้บริหารนะครับ หรือ คนที่อยากแบบขับเองนะ ไม่เน้นนั่งอ่ะนะ ไม่เน้นนั่งหลังอ่ะ เน้นขับเอง เพราะอะไร เกียร์ 8 speed ครับ smooth กว่า ขับสนุกกว่า มี paddle shift คุณสามารถเปลี่ยนเกียร์เองได้นะ แล้วก็ที่บอกไปอ่ะ 2.0 ได้แค่100กว่าม้า 160 เนาะ อันนี้ได้ 200 กว่าม้านะครับ ดังนั้นคุณขับเองผ่านมอเตอร์เวย์ผ่านขับเองถนนโล่งๆเนี่ยขับสนุกครับ เกียร์ 8 speed paddle shift มี change เกียร์เองได้ แล้วได้ 200 กว่าม้าเนี่ยขับสนุกเลยนะครับ เครื่อง 2,500 แรงๆ ล้อแม็ก 18 นะครับ ยางหน้าแคบ ขับสนุกเป็นยางไซส์สปอร์ตอะนะครับ ใครสนใจ 2.5G ครับ สีเทาดำมี สีขาวมี สีดำมีนะครับ มีอยู่ 3 คันนะ 2.5G เนี่ย สีขาว สีเทา สีเทาน้ำตาล แล้วก็สีดำนะครับ 789 799 ประมาณนี้ คันนี้ผ่อน 13,400 799 นะ ไมล์แค่100,000นะ ใครสนใจนะครับ สีออกเทากาไฟ สีเทากาไฟภายในจะได้เป็นสีครีมนะ จะรถจะดูสว่างเลย ทะเบียน 4741 ครับ รถสวยน่าใช้อีก 1 คันนะสนใจทักมาได้ครับ นี่อีก 1 คันที่บอกไปนะ คันนี้จอดข้างๆกันเลย อันนี้ก็ 2.5G คันนี้ทะเบียน 5249 5249 คันนี้นะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 13,200 ไมล์150,000ครับ ปี 19 ได้สีดำ รถสวยน่าใช้อีก 1 คันนะครับ คันนี้ผ่อนถูกกว่า 200 แต่ไมล์เยอะกว่านะ 30,000 โลอะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจ Camry ครับ Altis ครับ ทักมาได้นะ ผมมี Camry อันนี้ตัวท็อปสีดำนะ ปี 19.20 อันนี้ปี 19 ไมล์80,000 729,000 2.0G นะครับ แล้วก็มีตัวไฮบริดอะไรแบบเนี้ยเยอะนะครับ ใครสนใจรถมือ 2 ทุกรุ่นครับ ติดต่อมาได้เลย 0659513374 ครับ Line @pek152 นะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ